คำศัพท์ใน SAT เนี่ยมันยังมีความสำคัญ เพราะว่าการที่เราอ่ะมีความรู้ศัพท์ที่จำเป็น แล้วก็รู้แบบรู้จริงอ่ะนั่นหมายถึงว่าเอามาใช้ได้ มันจะทำให้เราเนี่ยเออสามารถที่จะอ่านรู้เรื่องไว แล้วก็เขียนเนี่ยได้ make sense มากขึ้น แต่ว่า vocab เนี่ยถ้าเรียนในลักษณะที่เป็นการท่องจำอ่ะมันก็ไม่ได้ช่วยเรื่อง reading นะเรียนเคยเป็นไหมเวลาทำสอบ SAT เนี่ยนะคะเรานับบางชีตบางชุดเนี่ยเราได้คะแนนประมาณ ห้าร้อย กว่า หกร้อย กว่า เจ็ดร้อย กว่า แต่ว่าบางชุดเนี่ยคะแนนเราเหลือ สี่ร้อย ปลายๆ มันก็เป็นอะไรที่บั่นทอน สิ่งที่สามารถที่จะการันตีนักเรียนได้เนี่ยนะก็คือคำศัพท์ที่สำคัญ ใน SAT เนี่ยโชคดีอย่างหนึ่งนะคะคำศัพท์ที่ออกใน SAT อ่ะมันอยู่ในกลุ่มหนึ่งเท่านั้นเองสำหรับ Khru Huang เองอะค่ะ Khru Huang ทำ SAT มาสิบกว่าปีทำทุกวันเลยค่ะ อันนี้สารภาพตามตรงเลยนะคะ ไม่ได้ต้องการพูดสร้างภาพคือทำทุกวัน เพราะว่าไม่อยากให้ฝีมือตัวเองตก ในช่วงแรกนะคะที่ครูทำ SAT ครูก็มีความรู้สึกว่าคำศัพท์มันไม่จำเป็นขนาดนั้นนะเราก็ต้องอ่านไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็จะได้คำศัพท์เอง แต่ว่านักเรียนอย่าลืมว่า โดยสัญชาตญาณของคนเราอะเวลาอ่าน reading อะแล้วเราเราเจอคำศัพท์ที่เราไม่รู้อะเราจะใช้วิธีการข้าม และเราก็ไปดูความหมายที่เป็น context เอ่อ contextual meaning ก็คือเราไปดูความหมายโดยรวม แต่ว่าทีนี้เนี่ยพอ SAT เนี่ยเอ่อพอปีต่อมาปีต่อมาเนี่ยมันเริ่มเอาศัพท์ที่มันเป็นศัพท์ที่มันเคยไม่สำคัญ มาเป็นคำศัพท์ที่สำคัญในชุดต่อมานักเรียนเคยเจอไหมอย่างเช่นอ่าบางทีเนี่ยนะเราไปเจอคำว่า extol นะหรือเราไปเจอคำว่า dramatize ในชุดหนึ่ง ซึ่งมันไม่ได้มีความหมาย มันไม่ได้มีค่าที่จะทำให้คะแนนเราลดในชุดนั้นเลย แต่มันกลับมีค่าในข้อสอบอีกชุดหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยคะแนนลด เพราะว่ามันอยู่ใน choice ที่ถาม purpose เราก็จะเห็นใน choice ว่า A to extol B to dramatize หรือคำที่แลดูง่ายนะ to describe หลายคนก็ไม่ get ว่า describe คืออะไร ทีนี้พอไปเปิด dict ภาษาไทยเนี่ยมันจะเขียนว่าพรรณนา บางคนหลายคนไม่ get นะว่าพรรณนาคืออะไรนะแต่ถ้าเราอ่ะเข้าใจจริงๆว่า describe เนี่ยก็คือการแบบว่า uh, tell about the senses, tell about the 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 smell, the taste, the look นะคะคือการที่อธิบายอย่างละเอียดให้เราเห็นภาพว่ารูปรสกลิ่นเสียงเป็นยังไงนั่นคือ describe นะคะ explain คืออะไร illustrate คืออะไรนะคะคำศัพท์พวกนี้มองเผินๆมันเป็นคำศัพท์ง่ายเลย แต่มันไม่ง่ายนะ เมื่อมันอยู่ใน reading เราต้องเข้าใจมันจริงๆ แล้วก็คำศัพท์อีกชุดหนึ่งเนี่ยที่เหมือนจะเป็นคำยากแต่กลายเป็นคำง่ายใน SAT ไปเลย ก็คือคำที่เปิดเลิกมาก็ยากเลย อย่างเช่น fastidious ที่แปลว่าแบบ very careful นะคะแปลว่าแบบว่าระมัดระวังมาก จุกจิกจู้จี้มาก กลายเป็นคำที่ง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยยังถือว่า vocabulary เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญใน SAT นะคะอย่างแรก ส่วนอย่างที่สองเนี่ยแล้วต้องท่องไหม การท่องเนี่ยถ้าท่องเฉยๆนะถือว่าเสียเวลาเปล่า เราควรจะดูศัพท์แล้วก็ดูกลุ่มคำดู phrase ดู collocation อะพร้อมกับการฝึกอ่านหรือเปล่าถ้าทำตรงนี้ได้นะนักเรียนจะคะแนนขึ้นไวมากเลย และนักเรียนเนี่ยจะสามารถควบคุมคะแนนของตัวเองได้ นี่คือเคล็ดลับเลยนะ ที่ครูฮวงเจอมาเอง เพราะฉะนั้นครูก็คิดว่าเฮ้ยเราเจออะเด็กเดี๋ยวนักเรียนก็ต้องเจอ เพราะฉะนั้นอะเราเอามาดักก่อน จึงเกิดเป็นคอร์สติวอันนี้อะค่ะคอร์ส SAT Vocab Matters นะคะในคอร์สนี้เนี่ยนักเรียนจะได้เรียนรู้นะคะกลุ่มคำนะคะ idiom แล้วก็ figurative language ก็คือการบรรยายพรรณนาเปรียบเปรยซึ่งเวลาเราเจอพรรณนาเปรียบเปรยใน fiction หรือเราเจอใน global conversation ที่ตายทุกครั้งเลยนะ ต่อไปนี้เนี่ยนะคะนักเรียนจะสามารถที่จะ control คะแนน และแล้วก็สามารถที่จะคาดการณ์ได้ล่วงหน้าว่าในเรื่องนี้นักเรียนจะสามารถที่จะดักเข้าใจได้ตรงไหนบ้างค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะพลาดไม่ได้เลยนะคะกับคอร์ส vocab นะคะจองคิวนะคะแล้วเจอกันค่ะ